ทาดา สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ AFS Dance Academy นะคะ วันนี้เราจะมาตกแต่งห้องซ้อมเต้นกันใหม่ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นผนังห้องของเรานะคะ จะเห็นว่ามีรอยดำเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตกแต่งกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นวัสดุที่เราเลือกใช้นะคะ จะเป็น wallpaper 3D ลายอิฐนะคะ เราเลือกเป็นสีขาวนะคะ เพราะว่าห้องของเราจะได้ดูสดใสแล้วก็สะอาดนะคะ วิธีใช้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่เราลอกสติกเกอร์ออกแล้วก็ติดที่ผนังได้เลยค่ะ ทาดา อันนี้นะคะก็เป็นผลงานของพวกเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ว้าว สวยไหมคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้ wallpaper 3D แบบนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ Shopee ตามลิงก์ที่ให้ไว้นะคะ คลิกเลย มีให้เลือกหลากหลายสีหลากหลายแบบด้วยนะคะ ไปช็อปกันเลย